ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะช่องตะวันรัศมีLifeStyles
ขึ้น อัฒจันทร์
by สุรินทร์นะคะ
ทั้งสามอัฒจันทร์นะคะ
เราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาร่วมงาน
จุดที่ได้เรียนให้ทราบก็คือ
ตักบาตรพระบนหลังช้างนะคะ
บริเวณด้านหน้าตลาดจางวาง 1 จุดนะคะแล้วก็ด้านหน้าไปรษณีย์อีก 1 จุด
ตอนนี้ก็ ช้างเริ่มเข้ามา ใน
รวมไปถึงด้านหน้า
จุดตักบาตรแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
ห้างส่วนจำกัดวรรณเทพยนต์อีก1จุดนะคะ
เราก็จะ
ค่ะท่านสามารถที่จะ
เก็บมุมช้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเป็น EP 1 นะคะ
ขึ้นบนอัฒจันทร์ในห้วงเวลานี้ได้เลยค่ะ
ต่อเป็น EP ที่2เมื่อกี้ก็
ทางเจ้าหน้าที่ของเราจะได้เคลียร์พื้นที่
พิธีทางศาสนาก็เสร็จแล้วนะคะ
ในโซนด้านหน้านะคะให้ว่างนะคะ
นู่นช้างกำลังมานะคะทุกคน
ค่ะเก้าอี้จะต้องเคลียร์หมดนะคะแล้วก็ขออนุญาตพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะท่านจะต้องหาที่นั่งบนอัฒจันทร์นะคะหรือว่าด้านข้างที่เป็นส่วนของฟุตบาทนะคะค่ะเพื่อรอขึ้นตักบาตรบนหลังช้างนะคะเพราะว่าพื้นที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ช้างที่จะเดินเข้าสู่บริเวณพิธีแห่งนี้นะคะซึ่งขณะนี้ช้างก็ได้นำพระสงฆ์นะคะเพื่อที่จะมาบิณฑบาตให้กับ ให้ทุกท่านได้ตักบาตรบนหลังช้างนะคะขณะนี้กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแล้วนะคะก็ขอความกรุณาทุกท่านนะคะได้ ประจำจุดในการที่จะตักบาตรบนหลังช้างนะคะในโอกาสนี้ค่ะ
Ladies and gentlemen, as now Mr. Chamnan Singta, the Governor of Surin Province, together with Mrs. Kanyaporn Nungcharoenporn, the Chief Executive of Surin Provincial Administrative Organization, along with the heads of government agencies, has already proceeded to the grandstand at point one. We have altogether four grandstands in this event. The first grandstand will be in front of the elephant herd, which is in front of the Phraya Surin Phakdi Sri Rong Jang Wang Monument. And the second grandstand is in front of the market, as you will see on the right-hand side of the monument. The grandstand will be the opposite side. And the third point is in front of the post office, which is at the back of the Phraya Surin Phakdi monument. And the point four of the grandstand will be in front of the Wanatep shop, which is on the left-hand side. If you turn your face to the monument, it will be your right-hand side. If you turn right, you will see another spot.
ค่ะสำหรับในขณะนี้นะคะช้างในขบวนแรกนะคะกำลังจะ
ช้างมาแล้ว
เข้าสู่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะทุกท่านที่อยู่บริเวณด้านล่างนะคะขอความกรุณาท่านนะคะให้ ระวังนะคะแล้วก็เปิดทางให้กับช้างนะคะที่จะได้นำพระสงฆ์นะคะเพื่อออกรับบิณฑบาตในห้วงเวลานี้นะคะซึ่งช้างในขบวนแรกนะคะจะเคลื่อนไปยังจุดอัฒจันทร์ด้านหน้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดวรรณเทพยนต์ก่อนเลยนะคะค่ะซึ่งเป็นจุดแรกนะคะ ค่ะในส่วนของทางท่าน อัฒจันทร์ทางฝั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้าส่วน
ช้างทั้งหมด 67 เชือกนะคะทุกคน
ใจเย็นๆค่ะท่านคะเดี๋ยวจะมีอีกขบวนเข้ามาค่ะตอนนี้ช้างจะเข้ามาทั้งสิ้น3ขบวนด้วยกันนะคะค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเรามีการจัดระเบียบพอสมควรค่ะซึ่งในส่วนนี้ด้านหน้านะคะบริเวณ เกยขึ้นช้างนะคะด้านหน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางก็มีช้างน้อยน่ารักนะคะซึ่งก็เป็นช้าง FC นะคะแต่งกายน่ารักนะคะมา เรียกว่ามาให้ท่านได้ชื่นชมนะคะแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะคะท่านก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกับช้างได้ด้วยเหมือนกันค่ะด้านบนก็มีบาตรนะคะรอรับ ท่านที่จะร่วมทำบุญในวาระสำคัญนี้ด้วยนะคะค่ะ
Ladies and gentlemen, as now the ceremonial elephants are proceeding to the venue, and the elephants are going to stop at the fire supply, which is in front of Wanathep shop. After that, they're going to make a turn together and going to receive the alms from
เดินให้เร็วนิดนึงนะครับฝั่ง ซ้ายครับผมฝั่งซ้ายขอความร่วมมือเปิดทางให้ช้างหน่อยนะครับผมฝั่ง
tourists and travelers from all around.
อย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยว
ซ้ายนะ นะครับ เปิดทางนิดนึงนะครับผมใจเย็นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะอยู่จนถึงเที่ยงนะครับ
มาร่วมในประเพณี ตักบาตรบนหลังช้างของเราจำนวนมากเลยทีเดียว
ให้ถ่ายรูปเต็มที่เลยนะครับผม ขอความร่วมมือด้วย
ดังนั้นแล้วนะคะเรา
นี่ดู อย่าเพิ่งเรียกถ่ายรูปอย่าเพิ่งให้ทิปรางวัลแต้มมานี่ตามมานี่ตามมานี่
มีข้อตกลงนะคะว่าอยากให้ท่านได้ตักบาตรท่านละ 3 ครั้งพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะคะและจากนั้นก็ได้เปิดทางให้กับ
ตามมานี่ครับผม ตามเชือกแรกมาเลยนะครับ
เพื่อนๆนะคะหรือว่าท่านอื่นให้ขึ้นตักบาตรบนหลังช้างด้วยนะคะเพราะว่าจุดที่จะตักบาตรบนหลังช้างนั้นท่านจะต้อง
เราจะเก็บภาพเป็น limited เลยนะคะภาพรวมเลยนะทุกคนแล้วก็จะ
ขึ้นไปอยู่บนชั้นสูงสุดนะคะของอัฒจันทร์ค่ะเพื่อที่จะได้สะดวกในการตักบาตรบนหลังช้างนะคะค่ะในขณะนี้นะคะช้างก็กำลังเข้าสู่บริเวณพิธีอีกหนึ่งขบวนนะคะซึ่งจะได้เคลื่อนไปทางด้านฝั่งทางด้านขวามือนะคะของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์ก็จุดที่จะไปประกอบพิธีนะคะให้ทุกท่านได้ตักบาตรนะคะก็น่าจะเป็นในส่วนของ
ให้คำบรรยายตอน เราก็จะแบบเป็นช่วงๆไปนะคะ
ทางด้านของ อัฒจันทร์ด้านหน้า ไปรษณีย์สุรินทร์นะคะสำหรับในขบวนนี้นะคะ
And the second row of the elephants, ceremonial elephants, are going to proceed to the second spot for alms giving. Let me remind you once again that I would like to kindly ask your cooperation in giving alms, so only 3 sets of the alms as the representation of the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. And then please allow chances for other tourists to make a merit too.
ช้างในส่วนของขบวนนี้นะคะ ก็จะเดินวนรอบนะคะค่ะจะเดินวนรอบค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ช้างน้อยน่ารักนะคะจำนวนหลายเชือกเลยนะคะ ก็รอรับ ท่านนะคะต้อนรับท่านในวันนี้นะเติมความสดใสความน่ารักให้กับทุกท่านนะคะเริ่มเติมความสุขให้กับทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช้างน้อยแต่งชุดทหารนะคะพลายวันมงคลหรือน้องนักโมนั่นเอง ช้างน้อยอีกเชือกหนึ่งนะคะเป็นพังอลินค่ะคลุมผ้าสวยงามนะคะพลายดาวมงคลนะคะช้างน้อยน่ารักนะคะมีผ้าสวยงามนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงพลายนำโชคค่ะ และ พังบ่อพลอยที่ นุ่งเป็นแต่งชุดพยาบาลนะคะ ทางฝั่งนู้นนะคะ ตรงตลาดค่ะ ก็ต้อนรับท่านด้วยนะคะ
So not only these ceremonial elephants, we also have the baby elephants to join in today's event too.
เดี๋ยวเราจะ ตัดไป
For the number one, the baby elephant dressed in a soldier's uniform.
ตักบาตร ก่อนนะคะทุกคน นะคะ โอเคค่ะ
Like the last one, baby elephant dressed in a nurse uniform. Pang Bo Ploy, owned by Mr. Suphat Chongchai.
อันนี้ก็
ค่ะ
มาตักบาตรแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับการ อยู่ร่วมกันกับช้างนะคะสำหรับในส่วนของประเพณีตักบาตรบนหลังช้างนั้นจะมีช้างจำนวนถึง 67 เชือกเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้ค่ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ อย่าเข้าใกล้ช้างด้านหลังนะคะอันนี้เป็นข้อพึงระวังมากๆเลย อย่าเข้าใกล้ช้างด้านหลังค่ะท่านใดที่จะถ่ายรูปนะคะ ก็ขอให้แจ้งควานช้างก่อนนะคะ ท่านต้องการจะถ่ายรูปกับช้างให้แจ้งควานช้างก่อนค่ะ หากใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ให้ลงจากอัฒจันทร์เพื่อให้ท่านอื่นเนี่ยได้ตักบาตรนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราขอความกรุณาท่านนะตักบาตรนะคะใส่บาตร
นี่ก็คือเป็น
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ3 ครั้งก็น่าจะเพียงพอสำหรับการ
ตักบาตร เป็น EP แรกนะคะทุกคน
ทำบุญตักบาตรบนหลังช้างในวันนี้แล้วนะคะ
เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน
ท่านที่มาร่วมงานถ่ายภาพนะคะก็ขอให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
โดยการติดแฮชแท็ก จังหวัดสุรินทร์และติดแฮชแท็กตักบาตรบนหลังช้างสุรินทร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
Ladies and gentlemen, we have another request for you. For number one, please do not approach the elephant from the back, from the back side of the elephant.
ความยิ่งใหญ่อลังการนะทุกคน
This is considered a very dangerous act, so kindly ask the elephant mahout to give you permission to proceed to the elephants. Otherwise, you may be in danger before doing so.
เดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์สด สักครู่หนึ่งนะคะ
And also, please be reminded that please step down from the platform
เก็บบรรยากาศให้ ชมกัน เป็นช่วงๆไปนะคะ
promptly after you gave the alms already, allowing others opportunity to take part in this
บ่อพลอยนะคะ เป็นช้างน้อยพยาบาลนะคะ
sacred tradition. And as well as we would like to ask for your cooperation in posting on social media
น้องบ่อ พลอยนะคะ ที่ดาวมงคลนะคะ
that today this is mark the
ดาว
Great day of the Surin Province. Please, whenever you post the photo on
สวัสดีค่ะลูก
social media, please put on the hashtag
เดี๋ยวนะทุกคน
Surin Province and together with the hashtag giving on elephant back Surin Province, please.
เดี๋ยวเรา จะ ตัดเข้าไปในไลฟ์สดนะคะเราจะเก็บ
ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ
EP
เมื่อช้างนะคะได้อยู่ด้านล่างนะคะ
ตักบาตรบนหลังช้างเป็น EP แรกก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้กับ
ท่าน
เพื่อนๆชม
คะช้างจะต้องมีการกลับตัวนะคะ
ชมกันนะคะ
เวลาเดินเนี่ยเขาจะหมุนตัวแต่ถ้าหากว่า
เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ที่2ต่อไปนะคะเพื่อนๆเข้ามาอย่าลืมนะคะ
ท่านอยู่ด้านล่างจำนวนเยอะๆเนี่ยนะคะช้างก็กลับยากนะคะ
เป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชม
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงขอความกรุณาท่านนะคะว่า ให้ไปยืนด้านหลังอัฒจันทร์นะคะเพื่อที่จะรอขึ้นตักบาตรบนหลังช้าง
คลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
บนอัฒจันทร์เพื่อความสะดวกนะคะทุกท่านคะ
ทุกคน
ค่ะในตอนนี้ช้างเรียกว่าการจราจรช้างติดขัดนะคะ <laughs> ค่ะก็ขอความกรุณาทุกท่าน